ทำสวนทุเรียนได้กี่ปีแล้วนะคะ
7 ปีค่ะ
7 ปีแล้วนะคะ
จ้ะ
แต่น้องบอกว่า เอ๊ะ เข้าเนื้อทุกปีเลย ขาดทุนมาตลอดมันเป็นยังไงคะ
ปีแรก ได้ ทุเรียน130ต้นได้แค่50,000
ค่ะ ได้แค่50,000อืม
50,000ปีที่แล้วก็ เพิ่มมาแค่นิดหน่อย
ค่ะ
เพิ่มครั้งแรกก็เราใช้ยาตัวอื่นมาเยอะแล้ว แล้วก็มันก็อย่างงานทีนี้ พอเขาก็เปิดวิดีโอให้เราดูเนาะว่า ดีจริงไหมไม่ดีจริงไหม
อือฮึ
เราก็ลงไปลังหนึ่ง
ค่ะ
มาพ่นช่วงยังมีเงาะยังมีมังคุดทุกๆปีมังคุด ไม่ได้เลยแต่ว่าปีที่แล้วผิวเนียนสวยเงาะ
อืม
ไม่มีลาเลยไม่มีเงาะคัด
อืม
คือออกมาดีแล้วก็เราก็มาเริ่มใช้กับทุเรียนเต็มที่ช่วงทำต้นทำใบเลย
อ๋อ คือปีที่แล้วนี่เริ่มใช้ไปหรือยังคะที่ให้ผลผลิตเมื่อปีที่แล้ว
ยังค่ะยัง
ยัง คือใช้กับเงาะกับมังคุดก่อน
ใช่
ทุเรียนนี่คือยังไม่กล้าใช่ไหม
ไม่ใช่ว่ายังไม่กล้าคือเราเพิ่งตัดลูกไปแล้ว
อ๋อโอเค
ทีนี้เราก็พ่นตรงนั้นก่อนแล้วเราก็วันนี้เขาก็เอามาบูมต้น
อ๋อ เพราะว่าเงาะกับมังคุดมันมาทีหลัง
ค่ะ ค่ะ
ก็เลยก็คือก็เลยเพิ่งเสร็จแล้วก็ถึงพอเก็บเกี่ยวไปแล้ว แล้วก็ถึงมาเริ่มใช้ตอนที่ทำใบใช่ไหมคะ
ใช่ ใช่ เราเริ่มทำใบเดือนกรกฎาทำต้นทำใบเดือนกรกฎาก็
อ๋อ อ่าฮะ
อาจารย์บอกว่าให้2 ขวด2 ซอง อย่างของหนูนี่ต้อง5 วันพ่น3 วันพ่นครั้งแรกหนูก็2
อืม
ขวด2 ซองต่อน้ำ1,000 ลิตร
ค่ะ
ลงดินก่อน
ลงดินก่อน
อีก 5 วันพ่นต้นพ่นใบอ่ะใบมันเปลี่ยนมาใบใหญ่ยาวสวยเงา
อ๋อ ก็คือใช้ถี่เลย ช่วงแรกก็คือบำรุงนี่คือถี่เลยใช่ไหมคะ
ใช่ ถี่เลยถี่เลยก็จากประสบการณ์คือคนแถวนี้เขาก็
อืม
ไม่ได้หรอกเขาก็มีแต่ซ้ำเติมเราเนาะ
อืมอืมอืม
จากที่เขาเห็นเดิมของเดิมใช่ไหม
จาก ใช่ของเดิมไม่ได้หรอกเขาบอกบูมไปเถอะไม่ได้พอทีนี้เราอยาก
มัน อ่า
อ่า
ลบความสบประมาท
<laughs>
ซัดเลย5 วัน5 วัน
อ่า
ใบมาทีนี้
เห็น อ่า
แถวนี้ก็เป็นลูกค้าหนูตอนเนี้ย
อ๋อเหรอ